พ้วงเล้งเกี่ยม ตอนผู้เหี้ยมหาญหน้าเหล็ก กี้กลางคำนึงในใจ หากเราคิดโคจรลมปราณฟื้นฟูเรี่ยวแรงต้องใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งชั่วยามมิสามารถฟื้นฟูลมปราณในช่วงเวลาสั้นๆเด็ดขาด หลังจากครุ่นคิดเล็กน้อยตกลงใจในบัดดลกล่าวว่า โกเนียเมื่อกล่าวเช่นนี้ข้าเจ้าขอน้อมรับไว้ ดวงตาหลังแผลกลุ่มหน้าของเดนีกลุ่มหน้าทอประกายวูบกล่าวว่าอย่างนั้นท่านกลืนกินตัวยาเถอะ พลางหันกายสาวเท้าไปอีกทิศทางหนึ่ง กี้กลางยื่นมือหยิบฉวยตัวยานั้นกลืนกินลงไปสุดกายลงนั่งขัดสมาธิปริมตาหลงสงบสติสำรวมสมาธิโคจรลมปราณเร่งเร้าฤทธิ์ยาแผ่ซ่าน ชั่วครู่ให้หลังพาตัวเข้าสู่ภวังค์เคลิบเคลิ้มลืมตน โดยในคุมหน้ายืนหยัดอยู่ข้างเคียงเพ่งตามองวงหน้าคมคายสง่างามฝ่ายตรงข้ามอย่างตะลึงลานคล้ายจับจ้องมองจนเสื่องซึมเศร้า กิ้วกางเคยกลิ่นยาเม็ดวาสนาปรับพื้นฐานพลังภายในลึกล้ำบัดนี้ภายใต้ประสิทธิภาพของตัวยาเดรีนีคุมหน้าเรี่ยวแรงค่อยๆฟื้นคืนมาเครื่องช่วยยามพอผ่านพ้นกิ้วกางก็ลืมตายืดกายขึ้น รู้สึกละลานตาวูบโดยรีคุมหน้าพิ้วกายถึงเบื้องหน้ากิ้วกางกล่าวว่าตอนนี้ท่านรู้สึกเป็นอย่างไรหรือ กิ้วกางตากระจ่างเจิดจ้าดุจดาราบนเวหากล่าวว่าพลังฝีมือฟื้นฟูดังเดิมสามารถประมือกันแล้วช้าก่อนโกนี้ยังมีวาจาใดจะกล่าวหรือท่านรุดมายังที่นี้ด้วยจุดประสงค์ใดหรือกิ้วกางลังเลเล็กน้อยจึงกล่าวรุดมาตามนัดหมายนัดหมายกับผู้ใดหรือกับสำนักพูดปลายสำนักพูดพายหรือเป็นคนของโต๊ะติ่งตังและพวกดูดีคุมหน้าซักถามว่าพวกท่านมีความแค้นกันหรือข้าเจ้าเคยทำลายบริวารมันต้นเหตุสืบเนื่องจากเรื่องใดหรือเพื่อทำลงคุณธรรมบูลิม หมายความว่าพวกมันเพาะสร้างเพศภายในยุทธจักรหรือ กี้กางกล่าวว่า ตอนนี้ยังไม่ปรากฏ ประพฤติการชั่วร้ายใดแต่เริ่มแผ่อิทธิพลตามดินแดนแว่งแคว้นต่างๆเพื่อบรรลุถึงจุดหมายครองความยิ่งใหญ่ในยุทธจักร โต๊ะติ่งตางดำรงตำแหน่งใดในสำนักพูดพรายหรือฟังว่าเป็นผู้ตรวจการประจำสำนัก ประมุขสำนักพูดพรายเป็นใครจนบัดนี้ยังเป็นปริศนา ขณะว่ากล่าวจิตใจรอบพิศวงสงสัยไม่ทราบนางสอบถามถึงเรื่องเหล่านี้ใหญ่กันดุรีคุมหน้าเงียบงันชั่วขณะจึงกล่าว หมายความว่าท่านที่ตั้งตัวเป็นศัตรูกับสำนักพูดพรายเพราะเพื่อทำลงคุณธรรมขัดขวางไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามครองความยิ่งใหญ่ในยุทธจักรหรือข้าพเจ้าเพียงไม่อาจเบิ่งตาทนดูฝ่ายตรงข้ามอาละวาดอย่างลำพองพยองจึงสอดมือเข้าขัดขวาง ดุรีคุมหน้ากล่าวแช่มช้าข้าเจ้านับว่ารับรู้ถึงอุปนิสัยใจคอของท่านบัดนี้ถึงเวลาพิสูจน์ฝีมือของเราสองแล้ว ท่านคิดพิสูจน์ฝีมืออย่างไรหรือท่านถนัดจัดเจนเพลงกระบี่ที่สุดพวกเราก็ปรากระบี่กันเถอะ กิ้วกลางดึงกระบี่พุ่งเล่งเหี่ยวออกอีกครา กล่าวว่ากระบี่ของโกนี้เล่า โดยคุมหน้าสาวท้าไปด้านข้างหยิบฉวยกระบี่จากซากศพบุรุษกลางคนเล่มหนึ่งกล่าวว่าท่านลงมือเถอะ ผู้เย่าพึงให้เกียรติเจ้าถิ่นเชิญโกเนียก่อนนี่หาใช่การประลองฝีมือเกรงอกเกรงใจไปรางแต่จะชักนำเพศภัยถึงแก่ชีวิต ขอบพระคุณโกเนียกระตุ้นเตือนสติข้าเจ้าสำนึกทราบดีดรีคุมหน้าร้างกระบี่ขึ้นกล่าวเสียงเดิมนาบอย่างนั้นรับกระบวนท่าพร้อมกับเสียงด่างกรีกระบี่เฉียงเฉียงออก กี้กลางพอเห็นกระบวนท่าฝ่ายตรงข้ามถึงกับสะท้านใจอย่างรุนแรงเพลงกระบี่ฝ่ายตรงข้ามพลิกแพลงพิสดารอย่างคาดยากคลี่คลายสลายได้ ขณะครุ่นคิดประกายกระบี่แผ่พุ่งถึงตัวแล้วได้แต่เร่งเร้าลมปราณใส่อาวุธสะบัดกระบี่ว่าบอกแหวกฝ่าอากาศดังหวีดหวิวร่างกายโสดเข้าปะทะหักหาน พริบตานั้นโดยนีคุมหน้าพันแผ่พุ่งพลังจากตัวกระบี่ทะลักทลายเข้าหาอย่างเกรี้ยวกราดรุนแรง เปลืองเปลืองทั้งสองฝ่ายสัมผัสวูบพันผลาจากถดถอยห่างจากเดิม5-6 เชี้ยพลังกระบี่แตกทะลักออกรอบข้างกระพือชายเสื้อทั้งสองฝ่ายปลิวปลิวสวย อานุภาพของการปะทะกระบี่ครานี้แม้ผู้เทพยังระย่นย่อ กี้เวกลางพอเลี้ยวร่างลงเหรียญสยบคุณไสยที่คล้องคอพันดีพุ่งจากอกเสื้อ ปรากฏสู่เบื้องนอก กี้กลางกวาดตามองโดยดีคุมหน้ากล่าวว่าถ้ากระบี่นี้ไม่อาจพิสูจน์ความเหลื่อมล้ำต่ำสูงกระมัง โดยดีคุมหน้าสาวเท้าเข้าหาปากกล่าวว่ามิผิดดูท่าต้องทดสอบกันอีก กี้กลางเคลื่อนกายเข้าหาโดยดีคุมหน้าบางกล่าวว่าโกนี้ระวังพางร่างกระบี่ว่าเป็นท่วงท่าเริ่มต้น โดยดีคุมหน้าจับจ้องมองมาอย่างกี้กลางสีหน้าพันแปรเปลี่ยนอย่างรุนแรงร้องว่าช้าก่อนกี้กลางงงงานวูบปล่อยกระบี่ชี้เฉียงลงกล่าวว่าโกนี้มีเรื่องใดหรือทรวงอกท่านห้อยเหรียญอันใดหรือกี้กลางสะท้านใจวูบย้อนถามว่าโกนี้รู้จักเหรียญอันนี้หรือ นั่นเป็นเหรียญสยบคุณไสยใช่หรือไม่ กี้กลางตื่นเต้นตระหนกขึ้นมาคำนวณจากการที่นางเมื่อครู่สอบถามถึงที่มาของสำนักพูดพรายแสดงว่ามิใครท่องเที่ยวในยุทธจักรฉะนั้นรู้จักเหรียญสยบคุณไสยนี้ความนี้คงมีเลสไนเคลือบแฝงดังนั้นตอบว่า มิผิดแม้แต่น้อยท่านทราบหรือไม่ว่าเจ้าของเหรียญสยบคุณไสยเป็นใคร นี่เป็นสัญลักษณ์ประจำตัวของยอดคนเมื่อ60 ปีก่อนใช้ยาผู้เหี้ยมหาหน้าเหล็กชนชาวผู้ลิ้มล้วนทราบดี อย่างนั้นท่านครอบครองเหรียญนี้ได้อย่างไรหรือ กี้กลางลังเลเล็กน้อยจึงกล่าวตามความสัตย์เหรียญอันนี้ปรากฏขึ้นในบ้านข้าเจ้าเมื่อ4 ปีก่อนจนบัดนี้ข้าเจ้ายังไม่ได้พบพานเจ้าของเหรียญอันนี้ ท่านคิดก็ได้พบพานหรือไม่ กี้กลางใจเต้นระทึกกล่าวว่าหรือโกนี้ล่วงรู้ร่องรอยผู้เหี้ยมหาหน้าเหล็ก เป็นเช่นนั้นจริง กี้วิกางพุ่งพล่านใจขึ้นมา ผู้เหี้ยมหาหน้าเหล็ก ร่องรอยลี้ลับ แม้แต่กระยาจกเซียนสุรา เอกาปาลาดอึ้งกี่ยังไม่ทราบเพราะร่องรอยฝ่ายตรงข้าม คิดไปถึงดรุณีคุมหน้ากลับทราบได้ เพียงไม่ทราบทั้งสองมีความสัมพันธ์อย่างไร ยามนั้นข่มสติลงกล่าวว่า อย่างนั้นรบกวนโกเนียนำพาไปพบพานสักรา ดรุณีคุมหน้ากล่าวว่าสถานที่นี้ความจริงถูกกีดกันเป็นเขตหวงห้ามผู้ใดล่วงล้ำต้องตาย แต่ท่านเมื่อคล้องเหรียญสยบคุณไสยข้าพเจ้าจะนำพาท่านไปพบพานผู้เหี้ยมหาหน้าเหล็กสักรา จบคานหันกายพิ้วปราดสู่ทิศทางเดิม กี้ยุยกลางตามติดอยู่ด้านหลังอย่างกระชั้นชิดหวนนึกถึงปริศนาเกี่ยวกับเหรียญสยบคุณไสยกำลังจะคลี่คลายอดพุ่งพล่านดานใจไม่ได้ เมื่อ4 ปีก่อนเหรียญสยบคุณไสยปรากฏขึ้นในกระท่อมถิ่นกำเนิด ตอนแรกกี้ยุยกางเข้าใจว่าเจ้าของเหรียญคือเอกาประหลาดที่หลังขาวปากมั่งภายหลังข้อพิสูจน์ยืนยันว่าหาเป็นเช่นนั้นไม่มิทราบผู้เหี้ยมหาหน้าเหล็กทิ้งเหรียญสยบคุณไสยอยู่ในกระท่อมด้วยจุดประสงค์ใดหรือ ขณะครุ่นคิดทิวทัศน์สองฝ้าข้างเคลื่อนไปด้านหลังอย่างเร่งร้อน ข้ามหุบเหวผ่านโขดหินมาครู่ใหญ่ที่ไกลตาปรากฏเป็นถ้ำธรรมชาติแห่งหนึ่งขึ้น ทันใดหลังโขดหินข้างปากถ้ำเมื่อเกิดซุ้มเสียงหนึ่งดังว่าผู้มาเป็นใครหรือ โดยนีคุมหน้ากล่าวเสียงเจ้าเจ้าเป็นผู้หลานเองกี้ยกลางที่ตามติดอยู่ด้านหลังฉุกใจคิดขึ้น ผู้ส่งเสียงถามไถ่เป็นผู้เหี้ยมหาหน้าเหล็กหรือหากแม้เป็นเช่นนั้นจริงโดยนีคุมหน้าไฉนให้เรียกตนเองเป็นผู้หลานเลย ความคิดไม่ทันสิ้นสุดหลังโขดหินปรากฏเงาร่างสูงใหญ่สายหนึ่งหมุนคว้าออกมา เงาร่างนั้นเป็นชายลาผมเผ้าคิ้วเขาขาวโพลนตาเจิดจ้าดุจคบเพลิง ร่างสูงใหญ่ตระหง่านมาแม้นอายุกว่า70แต่ปราศจากท่วงท่าชราภาพแม้แต่น้อย โดยเฉพาะเข้าหน้าของชายชราเหี้ยมหาญองอาจตลอดทั้งร่างเปล่งอำนาจข่มขู่ขวัญแม้ยามปกติไม่ขุ่นแค้นก็สยบผู้พบเห็นจนระยนยอ โดยรีคุมหน้าน้อมกายคารวะชายเคราขาวกล่าวว่าซื้อแปะศิษย์ผู้พี่ของอาจารย์ผู้หลานนำพาคนผู้หนึ่งมาด้วย เมื่อหน้ามายังกี้กลางเอ่ยสืบต่อ ท่านนี้คือผู้เหี้ยมหาหน้าเหล็ก กี้กลางพุ่งพลาดดานใจสุดแล้วครับสืบเท้าไปเบื้องหน้าน้อมกายคารวะกล่าวว่า ขอน้อมพบผู้อาวุโส ชายชราขาวขาวฉายาผู้เหี้ยมหาหน้าเหล็กตาคมวาวราวสายฟ้าสำรวจมองกี้กลางกล่าวว่าเจ้าคือ ผู้ยาวคือบุคคลที่ผู้อาวุโสประทานเหรียญสยบคุณไสยให้ผู้เหี้ยมหาหน้าเหล็กกวาตามองมายังเหรียญสยบคุณไสยที่คล้องคอกี้กลาง พลางแหงหน้าหัวเราะดังสนั่นผ่อนไหวกล่าวว่า มีพบผ่านเพียง4 ปีคิดไม่ถึงเจ้ากลับเติบโตเป็นบุรุษหนุ่มแล้ว กี้กางกล่าวนอบน้อมเมื่อ4 ปีก่อนผู้โสประทานเหรียญให้คลี่คลายอันตรายแก่ผู้เยาว์หลายคราผู้เยาว์ต้องขอขอบพระคุณหน้าที่นี้ ไม่ต้องเกรงใจนั่นล้วนสืบเนื่องจากชะตาเจ้าไม่ถึงฆาตเท่านั้น กี้กางขบคิดเล็กน้อยจึงกล่าวอย่างเสียใจ เพียงแต่ผู้เยาว์ได้รับประสบการณ์ปาฏิหาริย์อื่นไม่อาจกราบกรานผู้อาวุโสเป็นอาจารย์ เจตนาดั้งเดิมของเล่าหูความจริงคิดแนะนำเจ้าเป็นศิษย์บุคคลอื่นหาได้ต้องการให้เจ้ากราบกรานเล่าหูเป็นอาจารย์ไม่ กี้กางรู้สึกนอกเหนือความคาดหมายใหญ่หลวงกล่าวว่าที่แท้เป็นเรื่องราวใดหรือผู้เหี้ยมหาญหน้าเหล็กกล่าวจริงจังยุทธจักรเมื่อ60 ปีก่อนมียอดคนฉายาลุ้นเท้งใต้ตีราชันอาสนิบาตขึ้นท่านหนึ่งพลังฝีมือสูงล้ำสุดยอดชิงชังความชั่วร้ายดุจความแค้นทำรงคุณธรรมในยุทธจักรตลอดเวลาที่ผ่านมาบูลิมสงบสันติไร้เพศภัย4 ปีก่อนราชันอาสนิบาตสำเร็จมรรคผลมันก่อนมรณภาพพยากรณ์เหตุการณ์ว่า10 ปีให้หลังยุทธจักรจะปั่นป่วนเป็นกลียุคพึงมีนักสู้ทะยานขึ้นกอบกู้ชะตากรรมดังนั้นกำชับเล่าหูสอหาหลุดที่มีสัดส่วนปฏิภาณล้ำเลิศฝึกปรือวิชาฝีมือที่มันตกทอดให้ เมื่อ4 ปีก่อนเราบังเอิญพบพานเจ้าบนเส้นทางที่ทอดสู่บรรพบทรงสัวเห็นเจ้ามีโครงกระดูกล้ำเลิศเหมาะสำหรับฝึกปรือวิชาบูดังนั้นคิดสารเสริมปณิธานสหายสะกดติดตามเจ้าถึงกระท่อมในเทือกเขา มิค่าเมื่อบรรลุถึงนอกดงไม้พบเห็นนักบูผู้หนึ่งเฝ้าคุมเชิงเจ้าอยู่ในละแวกใกล้เคียงเล่าหูจึงปิดชีวิตมันทิ้งเหรียญอยู่บนโต๊ะแปดเหลี่ยมในกระท่อมแต่เราพบเห็นร่องรอยคนแปลกหน้าเคลื่อนไหวอยู่ข้างเคียงจึงไล่ล่าตามไป กี้กางเพื่อเข้าใจกระจ่างที่แท้ค่ำคืนที่ตนพำนักในกระท่อมกลับเกิดเหตุการณ์มากมายป่านนี้ นักบูชุดดำเหล่านั้นคงเป็นคนของศัตรู คิดจับตาสังเกตความเคลื่อนไหวของตน แต่จนบัดนี้ยังไม่ทราบว่าศัตรูคู่แค้นที่แท้เป็นใคร ได้ยินผู้เหี้ยมหาญหน้าเหล็กเอ่ยสืบต่อ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเล่าหูท่องเที่ยวไปทั่วทุกแห่งหน กลับไม่พบพานเจ้าวันนี้แวะกลายมายังศาลที่นี้โดยบังเอิญคิดไม่ถึงกลับประสบพบเจ้า กี้กลางพอฟังจบความจึงกล่าวผู้เยาว์ตอนนี้ฝึกปรือฝีมือมาเกรงว่าต้องฝืนเจตนารมณ์ผู้อาวุโสเจ้ากราบกรานผู้ใดเป็นอาจารย์หรือกี้กลางหวนนึกถึงเหรียญสยบคุณไสยของฝ่ายตรงข้ามเคยช่วยชีวิตตนหลายคราไม่คิดปกปิดอำพรางฝ่ายตรงข้ามตอบว่าผู้เยาว์ได้รับคัมภีร์วิชาฝีมือเล่มหนึ่งโดยบังเอิญศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองหาได้กราบกรานผู้ใดเป็นอาจารย์ประเสริฐแท้เยี่ยงนี้เจ้าก็สามารถรับช่วงมรดกฝีมือของราชันอัศนิบาตโดยไม่ฝืนกฎระเบียบของผู้ลิมนี่ผู้ผ่านหน้าเหล็กข่าวเสียงทุ่มดับยุทธจักรปัจจุบันปรากฏละลอกเร้นรับกลุ่มหนึ่งก่อวอร์ดขึ้นนับว่าพ้องต้องกับคำพยากรณ์ของราชันอัศนิบาตท่อนตาทั่วทั้งบูลิมมีแต่เจ้าจึงสามารถกอบกู้มหันตภัยครานี้ ผู้เยาว์กำลังเพียงลำพังทั้งอ่อนด้อยขาดประสบการณ์เกรงว่าไม่อาจรับภารกิจอันหนักอึ้งได้ เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงใยกังวลราชันอาสนิบาตก่อนมรณภาพได้ก่อตั้งเจียงีกาพรรคพิทักษ์ธรรมขึ้นรับยอดฝีมือเข้าสังกัดพรรคเป็นจำนวนมากกำชับให้อบรมอนุชนรุ่นหลังเพราะเป็นกำลังกล้าแข็งเจ้าหาครั้งตำแหน่งลุยเทงยี่ซี่อสินิบาตรุ่นที่สองก็สามารถออกคำสั่งบงการพวกมัน กี้กลางเปี่ยมท่าแท้อันดีงามหวนนึกถึงสำนักพูดปลายเริ่มแผ่อิทธิพลครอบคลุมดินแดนแว่นแคว้นต่างๆนับว่ามีเจตนากรองความยิ่งใหญ่ในยุทธจักรจริงๆตนถือกำเนิดเป็นส่วนหนึ่งของบูลิมในเลยเบิงตาทนดูได้โขคิดถึงตอนนี้บังเกิดความพึ่งหาญประดางเปี่ยมล้นกล่าวว่า อย่างนั้นผู้เยาว์เคารพมิสู้กระทำตามคำสั่ง ผู้เหี้ยมหาหน้าเหล็กปลาบปลื้มลมใจยิ่งกล่าวว่าประเสริฐแท้พวกเราไปยังลุยเท้งต่างหูวิมานอสนิบาตกันเถอะ วิมานอสนิบาตใดกันหรือ นั่นเป็นสารที่ซึ่งราชันอสนิบาตตกทอดมรดกวิชาฝีมือไว้อยู่ในถ้ำศิลาเบื้องหน้า กี้กลางเพ่งตาไปยังถ้ำศิลาเบื้องหน้ากล่าวว่าทำเลระแวกนี้รกร้างเปล่าเปลี่ยวยิ่งปกติคงไม่มีคนภายนอกแวะกลายมากะมัง รัศมีหนึ่งลี้ของสารที่นี้ถูกกีดกันเป็นเขตหวงห้ามให้หลานแซ่ซีเฝ้ารักษา กี้กลางงงานวูบกล่าวว่าผู้โสหมายถึงผู้ใดฮ่าฮ่าย่อมหมายถึงเอียเท้าคำเรียกหาโดยดีที่ยังไม่แต่งงานนางนี้ กี้กลางเบื่อหน้ามาอย่างโดยดีคุมหน้าที่ด้านข้างกล่าวว่าที่แท้โกนี้แซ่ซี โดยนีคุมหน้าแปรเปลี่ยนลักษณะท่าทีแบบหนึ่งกล่าวว่า ท่านมิคิดใคร่ทราบนามข้าพเจ้าหรือพ่อข้าพเจ้าขอเรียนถามข้าพเจ้า แซ่ซีนามลังซิม ผู้ยิ้มหาหน้าเหล็กสอคำขึ้นพวกเราไปกันเถอะพาดีกายนำหน้ากี้กลางและดูดีคุมหน้าสีล้างสิมตามติดอยู่ด้านหลังชั่วพริบตาบรรลุถึงปากถ้ำเห็นโขดหินพระเกระกะบดบางขวางปากถ้ำไม่อาจเห็นสภาพภายในชัดตาผู้เยี่ยมหาหน้าเหล็กชะงักเท้าลงที่หน้าดงโขดหินเหลียวหน้ามากล่าวว่าเจ้าพบเห็นสิ่งผิดปกติใดหรือไม่กิ้วยังฉุกใจคิดกว่าตามองโขดหินเหล่านั้นตลบหนึ่งกล่าวว่า โขดหินที่ปากถ้ำก่อตั้งตามหลักวิชาค่ายกูประตูกล ถูกต้องเจ้าทราบหรือไม่ว่าเป็นขบวนค่ายกลใด กี้กลางสำรวจมองโขดหินหน้าปากถ้ำตลบหนึ่งหวนทบทวนถึงวิชาค่ายกูประตูกลที่จารึกในคัมภีร์ไร้อักขระพันจดจำออกในบัดดลกล่าวว่านี่เป็นค่ายกลผสมผสานจากค่ายกลโป้ยขวยแปดทิศและหวงโง่เฮงห้าปราสาทตลบกับเจ้าสามารถฝ่าค่ายกลเข้าไปหรือไม่ กี้ยุยกลางโผศีรษะรับสาวเท้าเข้าสู่ดงโขดหิน ผู้เหี้ยมหาหน้าเหล็กหันมา ปลายตาบอกใบ้ต่อสี่ล้างสิมติดตามเข้าค่ายกล กี้ยุยกลางรุดซ้ายเลี้ยวขวาประเดี๋ยวรุดหน้าประเดี๋ยวล่าถอย เดินเหินชั่วขณะพันกระจ่างวูบที่เบื้องหน้าสายตา ที่แท้ออกจากเขตค่ายกลบรรลุถึงปากถ้ำ ผู้หิมหาหน้าเหล็กติดตามออกจากค่ายกลกล่าวว่าเจ้าสามารถผ่านค่ายกลพิทักษ์วิมานนับว่ามีวาสนาผูกพันกับราชันอสนิบาตจริงๆ สามารถเข้าสู่วิมานอสนิบาตแล้ว